วันนี้ 10 ตุลาคมที่ห้องแถลงข่าวสนามกีฬาติณสูลานนท์ฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ 50 จัดงานแถลงข่าวก่อนการแข่งขันฟุตบอลคิงคัพรอบรองชนะเลิศคู่ที่ 2 ระหว่างทีมชาติไทยเจ้าภาพกับทีมชาติฟิลิปปินส์การแถลงข่าวครั้งนี้นำโดยมาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยพร้อมด้วยเอเลียส ดอเลาะส่วนฟิลิปปินส์นำมาโดยอัลเบิร์ต คาเปกัสหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่และจอห์น พาสทิก สเตานักเตะสารพัดประโยชน์จากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดโดยมาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวว่าฟุตบอลคิงคัพคือถ้วยพระราชทานเราลงแข่งขันรายการนี้เราต้องการเอาชนะทั้ง2เกมซึ่งเกมแรกกับฟิลิปปินส์ต้องยอมรับว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีแต่ทีมของเราก็ซ้อมอย่างหนักและทำการบ้านมาดีเรื่องของสภาพอากาศเราไม่สามารถควบคุมได้แต่แอบภาวนาขอให้ไม่มีฝนและทำให้ฟุตบอลเล่นกันออกมาได้สนุกเพื่อแฟนบอลทั้ง2เกมด้านเอเลส ดอเลาะกองหลังทีมชาติไทยกล่าวว่าส่วนตัวมีความมั่นใจในทีมชุดนี้และหวังว่าเราจะคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จขณะที่อัลเบิร์ตหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติฟิลิปปินส์กล่าวว่ารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากกับกระแสแฟนบอลที่เกิดขึ้นและเชื่อว่าการแข่งขันครั้งนี้จะเป็นการแข่งขันที่สนุกแน่นอนที่ผ่านมาฟิลิปปินส์มีการเตรียมทีมเป็นอย่างดีและเราได้วิเคราะห์ทีมชาติไทยมาแล้วและได้เห็นถึงความแข็งแกร่งทั้งเกมรุกและเกมรับแต่เชื่อว่าฟิลิปปินส์ก็มีนักเตะที่ดีเช่นกัน